สวัสดีค่ะพบกับลุยกองข่าวนะคะ วันนี้ลูกปัดยังคงอยู่ที่เดิมค่ะเรายังออกไปไหนไม่ได้นะคะเรายังคงรวบรวมเทปของกินอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และวันนี้เนี่ยใกล้เที่ยงใช่ไหมคุณผู้ชม หลายคนคงหิว เราก็เลยจะชวนไปอิ่มอร่อยกัน และวันนี้เราขอนำเสนอ อิ่มอร่อย สิบ บาทค่ะ
ก็จะมีความแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ราคาที่พี่นกขาย
ราคาใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องขาย สิบ บาท
เขาขายได้อะเราก็ต้องขายได้สินะคือ
อืม ดูนะคะ น้ำจิ้มเนี่ยค่ะแล้วก็ตัวไก่เนี่ยนุ่มมาก
ค่ะ น้ำ
ค่ะ
นี่นี่คือชามละสิบบาท
ค่ะ ขายได้อะไรคะ ต้มยำต้มจืดน้ำตก
มีหมดเลย
มีหมดเลยใช้หมูทั้งหมด
เคยกินมากที่สุดกี่ชามจ๊ะ
สามชามสามชาม
แต่จะเป็นสอง เจ็ดชาม
ลุยกองข่าวก็เลยรวบรวมมาให้นะคะ ในราคาแค่ สิบ บาทเท่านั้นเองคุณก็อิ่มได้ ร้านแรกที่เราจะพาไปเป็นร้านข้าวมันไก่เคาะโต๊ะคุณผู้ชม ราคาถูกถูกและข้าวมันไก่นั้นเน้นๆเต็มคำเลยค่ะ
คนเยอะเยอะคุณผู้ชมค่ะ ร้านนี้แหละที่เขาบอกว่าเป็นข้าวมันไก่เคาะโต๊ะราคา สิบ บาทเท่านั้นเองพี่นกคะพี่นกคะมาเคาะอะค่ะ
ค่ะ
มาเคาะร้าน
โอเคค่ะ
เคาะเคาะเคาะทำไมถึงพี่นกถึงใช้วิธีการเคาะโต๊ะในการที่จะแบบเหมือนมันเป็นโค้ดอะไรอ่ะ
ปกติอะเมื่อก่อนอะพี่นกไม่ได้เคาะพี่นกใช้ตะโกนเอา
อ๋อ
ขึ้นข้าวให้หน่อยขึ้นไข่ให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเสร็จแล้วปุ๊บมันเหมือนกับว่าเราเราเสียงดังเนาะเวลาเราขายของเงี้ย
อ๋อ เราค่อยๆแทรกตัวไปก่อนพี่จ๋าขอโทษ อืม
บางทีลูกค้าบางคนเขาตกใจเสียงพี่อะอ่าพี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการใช้โค้ดถ้าพี่ทุบใช่ถ้าพี่ทุบสองทีไก่ต้มก็จะขึ้นถ้าพี่เคาะสามทีไก่ทอดก็จะขึ้น
อ๋อ โค้ดอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ อ๋อ
อ่าก็คือเป็นโค้ดการเรียกเรียกข้าวของคนสับไม่ไม่สับสักทีก็เฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยก็เลยแบบมันเลยหลุด
เออ อย่างเงี้ยเลย ตกใจปะ ตกใจปะเฉยๆอ๋อพี่นกทำไมนอกจากขายคอโต๊ะมีความแปลกแล้วคุณผู้ชมมันก็จะมีความแปลกอย่างหนึ่งก็คือ
<laughs>
ราคาที่พี่นกขาย
ราคาใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องขายสิบบาท
อ่าราคาไหนก็ขายได้แล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราตีตลาดออกมาแยกออกมาเลยว่าเราทำเป็นกล่องละสิบกล่องละสิบห้ามันก็ทอนยากตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้น
อืม อืม
คือเจ๊ไปมองว่าขนาดบะหมี่ข้าวหมูแดงเมื่อก่อนตอนที่ก่อนเจ๊จะขายของอ่ะเขายังขายกันได้เลย
อืม อืม เออ
แล้วทำไมข้าวมันไก่มันจะทำไม่ได้
อืม
นั่นแหละคือจุดที่เรามาคิดขายสิบบาท
อ๋อ
อ่าพอขายปุ๊บผลตอบรับดี
เดี๋ยวจะชิมอ่ะ
อ่าได้ค่ะเอาไก่ต้มไก่ทอดดีพี่นกแนะนำน้ำจิ้มพี่นกอ่ะทานกับไก่ต้มก็ได้ไก่ทอดก็ได้
อ๋อคือทานได้สองแบบเลย
อ่า แล้วแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเนาะแต่ส่วนมากอ่ะคือเวลาลูกค้าซื้ออะค่ะจะซื้อไก่ทอดก็ขอน้ำจิ้มไก่ต้มอยู่ดีอืมอยากให้ได้ลองทานน้ำจิ้มค่ะ
อ๋อ อ๋อ น้ำจิ้มด้วยดูนะคะน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ
คือ ค่ะ น้ำจิ้มที่ร้านพี่นกจะไม่มีพริกไม่มีขิงซอยเพิ่มให้แล้วนะเพราะว่า
ขอเทหมดเลยเพราะว่า
เพราะว่าพี่นกปั่นเครื่องแน่นเลย
อ๋อปั่นเครื่องแน่นเลย
ใช่ค่ะ
ไก่นุ่มและอย่างหนึ่งคือข้าวมันของพี่นกเนี่ยมันคือข้าวมันที่นุ่มๆเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ เพราะว่าตอนแรกลูกค้ายังบอกเลยว่าแบบข้าวเปล่าหรือเปล่าหรือว่าแค่ข้าวคลุกน้ำมันเฉยๆก็มีคนกล้าพูดเขาก็แบบถามเราเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า แล้วที่เด็ดที่น้ำจิ้มจริงๆเพราะว่าน้ำจิ้มพี่นกเนี่ยนะ
สั่งได้ค่ะ
มันครบรสคุณผู้ชมดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
มีความเผ็ด อมหวานนิดๆแล้วก็จะมีเค็มนิดเดียวเพื่อที่แบบมันกลมกล่อมอ่ะในตัวของมันเองแล้วก็ตัวไก่เนี่ยนุ่มมากซึ่งพี่นกเองก็ใช้ไก่คุณภาพดีด้วย
ใช่ค่ะพี่นกใช้เป็นเนื้อสะโพกแล้วตอนนี้มีเพิ่มหน้าอกเข้ามาแต่ที่ร้านพี่นกใช้ไก่สดเลย
อืม มีเพิ่ม คนส่วนใหญ่มาสั่งประมาณกี่กล่องพี่นก
อ่าถ้าน้องๆรุ่นเนี้ยสองกล่องแต่ถ้าเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็สองกล่องสามกล่องแล้วแต่คือเนี่ยพี่นกนึกถึงสภาพตอนที่พี่นกเรียนหนังสืออะ
อืม อ่า เออ
คือเลิกเรียนมาไม่มีตังค์
เอาละ
หิวเนี่ยพี่นกพี่นกคิดถึงตอนเนี้ยแหละมาถึงจับว่าเขาขายได้อะเราก็ต้องขายได้สินะ
เออ อืม แล้วพี่นกเรียกความเชื่อมั่นของลูกค้ายังไงให้รู้สึกว่าเขาอยากทาน
อย่างหลักๆนะคะก็คือบอกเลยค่ะว่าพี่คะถ้าไม่มั่นใจยืนกินตรงเนี้ยยืนกินเลย
อืม เออ
อ่าถ้าพี่กินแล้วไม่โดนนะไม่ถูกใจพี่วางเลยเดี๋ยวหนูคืนเงินให้
อืม คือถึงกำไรน้อยหน่อยแต่อยู่ได้ก็โอเคใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จ้ะ ติดตามได้ในเพจร้านแล้วกันนะคะนกคอโตข้าวกล่องสิบบาทค่ะอ่า
ข้าวมันไก่ร้านนี้เขาสดใหม่ทุกวันนะคะ นอกจากข้าวมันไก่แล้วปัจจะพาไปชิมเมนูก๋วยเตี๋ยวยายฟักราคา สิบ บาทอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง ร้านนี้เขามีทีเด็ดอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ชามนี้เท่าไหร่อะจ๊ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทกินกี่ชามมาจ๊ะพี่
วันนี้กินคนละสอง
กินคนละสองเหรอเคยกินมากที่สุดกี่ชามจ๊ะ
สามชามสามชาม
สามชามแค่นี้ก็พอแล้วเหรอเราจอดแล้วเหรอเรา
ก็ชามหนึ่งมันก็เยอะนะคะ
เยอะแล้วใช่ไหม เป็นไงรสชาติเป็นไงจ๊ะป้าจ๋า
รสชาติก็อร่อยสิคะ
มาทานนานยังจ๊ะ
อยู่ที่นี่ทานทุกวันแหละค่ะ
ทานทุกวันเลยด้วยวันนี้จะกะซักกี่ชามดีจ๊ะป้าจ๋า
สงสัยจะเป็นสองสงสัยจะเป็นสอง
นี่แฟนคลับเราแฟนคลับแข็งแรงนะลวกก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะแข็งแรงค่ะ
เริ่มแรกมี
เริ่มแรกขายถ้วยละห้าบาทค่ะ
จ้ะ
แล้วต่อมาลูกค้าก็บอกป้าขายได้อะไรคะแล้วเขาก็ขึ้นให้ป้าสิบบาท
ขายมาจนถึงตอนนี้ก็ยังสิบบาทอยู่
ค่ะยังสิบบาทค่ะ
นี่นี่คือชามละสิบบาทอ๋ออันนี้ก็จะมีพิเศษขึ้นมาใช่ไหมจ๊ะแม่
ค่ะ ค่ะมีพิเศษค่ะยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทแต่ที่ร้านก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ต้มยำต้มจืดน้ำตก
มีหมดเลย
มีหมดเลยใช้หมูทั้งหมดใช้หมูทั้งหมด
ที่ร้านเนี่ยมีแต่เมนูก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไหมคะที่ร้าน
มีผัดด้วยค่ะผัดไทยราดหน้าผัดซีอิ๊วข้าวผัด
แล้วราคาล่ะจ๊ะแม่จ๊ะ
ค่ะสามสิบค่ะ
ตามสั่งสามสิบบาทแม่คิดว่าทีเด็ดร้านแม่คือแบบที่คนแวะเวียนมาเยอะราคาด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของวัตถุดิบล่ะคะแม่
วัตถุดิบไม่เข้าใจวัตถุดิบไม่เข้าใจ
วัตถุดิบไม่เข้าใจ
คือหมายถึงว่าของที่ทำเนี่ยเป็นที่รสชาติเราด้วยไหมรสมือเราไหม
ไม่รู้สิแล้วแต่เนี่ย เสร็จแล้วค่ะเนี่ยสามสิบบาทกินกันได้ทั้งบ้านเลยนะคะ
สิบบาทนะยายนะ อุ้ยโทษ เดี๋ยวให้แม่เขาทำไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเส้นเล็กต้มยำชามหนึ่งนะแม่นะ
แน่นะ
มาแล้วจ้ะคุณผู้ชม เส้นเล็กต้มยำใส่คะน้า ลักษณะของต้มยำที่นี่ค่ะ ก็จะเป็นต้มยำใส่ถั่วแล้วก็มีกุ้งแห้ง ดีอ่ะ อืม เป็นต้มยำสไตล์โบราณโบราณ เส้นนี่จะลวกเป็นเส้นเล็กนะคะของปัด ลวกกำลังดีเลย นี่ดูดิ เป็นแบบนี้อ่ะ ลวกกำลังหนึบหนึบ อืม ไม่ต้องปรุงก็ได้ เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดี มาได้เลยจ้ะ ที่ร้านเยฝักนะจ๊ะ สิบบาทเท่านั้นเอง เอาให้มันอิ่มไปเลยจ้ะ อืม และนอกจากมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะคุณผู้ชมก็ยังมีผัดไทยนะคะ แล้วก็มีกุ้งกระเทียม อยากให้มาลองกินนะคะ <laughs> แม่ขอบคุณนะจ๊ะ
หนูก็บอกเขาไปสิ
<laughs> มากวนวันนี้จิตแจ่มใส
เล็กน้ำตกสองบะหมี่แห้งสอง
ไป ออเดอร์แน่นมาก ไป ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใคร พร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า